จะมีที่เก็บของอยู่ก็ ให้ทุกคนสามารถไปเก็บของรอแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมก่อนได้เลยนะคะ
หมวกด้วยเหรอ
ขึ้นไหมอ่ะ ไม่ขึ้นไหมอ่ะขึ้นไหมเออ ว้าย ผมไปลบอันเก่าแป๊บนึง ไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยลบ เออผมค่อยลบก็ได้โอเค โอเค โอเค โอเคขอบคุณนะ
เดินไหวไหมนะคะ
เออ
อ่า
เนี่ยอันนี้ไหว
ไม่ค่อยไหวนะคะ
โอเคไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ฉันเบอร์นิดหน่อยน่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะฟิกคือคนโหดมาก เสียงขึ้น ใช่ไหม อืม แปลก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 นี่เอาฟิกลากลับมาปุ๊บ เอาฟิกกลับมามันจะแบบ มันไม่อะมันกระตุกมากไม่ไหวแล้วอ่ะ มันกรีดร้องเลยทุกคน
ตามหาผู้คุมเนมุครับตามหาผู้คุมเนมุมาหาผมนะครับเนมุ
เหตุการณ์จากเน็ตไม่ดี มันได้ยินเสียงใช่ไหม น้องก็ไอ้นี่ไม่ พี่ฟ้า ไม่ทำมาดู ผมไม่ไหว
ไอเก็บของหมดยังเก็บของหมดยังเก็บของหมดแล้วนะมานี่มานี่มานี่ทุกคนมานี่มานี่ทุกคนมายืนลุกลุก stand up stand up มา boost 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 energy energy boost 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 มานี่มานี่มานี่มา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 
ปวดขา
ลึกได้ไหมนะคะ
ฉันมาแล้วน่ะ
โอเคค่ะ
เอ้ย
มามาเอ้ยผู้คุมมาด้วยผู้คุมคุณหมอผู้คุมคุณหมอมาด้วยผู้คุมคุณหมอมาด้วยผู้คุมคุณหมอมาด้วยผู้คุมคุณหมอมานี่มานี่มานี่มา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 เด้อมาเด้อ เดินมานี่มา
แถวใหม่ดีวะ มึงอย่าไปรวม
อะไรนะ
มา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 
ต่อก็ได้นะคะ
มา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 ครบแล้วอ่ะถามอีกครั้งถามอีกครั้ง ใครยังไม่ได้บอกว่ากลัวสิ่งมีชีวิตอะไร เดินมาตรงนี้เดี๋ยวนี้
ลองถ้าเกิดฉันบอกว่าฉันกลัวผู้คุมฉันต้องเดินไปตรงนู้นหรือเปล่า
โอเคโอเค
น่าจะไม่ต้อง
5 4 3 2 1โอเคเรียบร้อยแล้วงั้นแปลว่าเรียบร้อยหมดทุกคนแล้วนะ
อยากให้ได้ยินนะคะ
บอกว่าไม่กลัวไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่กรี๊ด
อ่ะผู้คุมไป
เขาบอกไม่กลัวนะคะ
ห้องนั้นก่อนผู้คุมไปผู้คุมไปหมดไปหมด
ฉันก็ไม่กลัว
ไปไปไปเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปไปหมดไปหมดไปหมดไม่ต้องมองไม่ต้องมองไปหมดไปหมด
ไปกันแล้วเหรอคือทิ้งกันไปหานู่นเลยเหรอ
ไม่รู้
ฉันรักคนนี้อ่ะ
นี่เราเปิดกลับมาทำไม
ไม่เป็นไรฉันก็มีของฉันเหมือนกัน
อันนี้ได้แล้วโอเค
คือผมถามอะไรหน่อยได้ไหมคนกลัวฝั่งไหนล่ะครับ
น่าเชื่อไหมนะคะ
ไม่ได้มีฝั่งไหนนะคะ แค่แบ่งแถวเฉยๆแต่ว่าถ้ากลัวแจ้งได้นะ
ไหนพี่ลองตะโกนดิ กลัวผู้คุมครับ
เขาถามว่ากลัวนี่หมายความว่าไงอ่ะ
ไม่กลัว
กลัวสัตว์สัตว์นะคะ
อะไร
นี่ฉันจะผิดไหม
เขาจะเราไปอยู่ในสวนสัตว์เหรอ
เฮ้ยฉันอยากเจอสิงโตจังเลย
นายลองก่อนได้หรือเปล่า
ฉันอยากเจอเสือ
นะคะ
ฉันมันก็น่ารักดี
ฉันอยากเจอ งูน้ำ
เป็นแมวตัวใหญ่ไงแมวตัวใหญ่
แมว
เอ้ย
ลองพูดดู
ฉันก็อยากเจออนาคอนดาสักครั้งในชีวิตเหมือนกันฉันอยากรู้มันจะตัวใหญ่ขนาดไหน
ฉันอยากเจอก็อดซิลล่า
ฮะ
เอ๊ะความฝันในวัยเด็ก
ดูท่าน่าจะฆ่า
ก็อดซิลล่าก็เป็นสัตว์นี่ฮะ
แต่ฉันอยากเลี้ยงงูนะ
ถ้าเข้าไปแล้วกดปุ่มเลยนะ
ฉันก็อยากเลี้ยงงูอ่ะ
พร้อมยัง
พี่จะไม่ให้เลี้ยงอนาคอนดา
อะไรอ่ะ
แต่ว่าเข้าไปแล้วก็อย่าเพิ่งเดินออกไปจากข้างนอกนะใช่ไหมอย่าเดินออกข้างนอกนะ
อะไรคือกลัวเห็นเนวเป็นคนปกติ
คุณจะเป็นเนว เป็นคนธรรมดาเขาละมั้ง
เออ
ฉันได้ยินเสียงหมอพูดอะฉันกลัวเห็นเนวเป็นคนปกติอะมันคือยังไงอะ
หมายความว่าไงนะ
มาเข้าไป มันมีกฎง่ายๆไม่ยาก
ปกติมันไม่ดีตรงไหนนะ
รีบ
นั่นสินะ
อย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็นแล้วก็
เดินเสียงก่อนเลย
อย่ายืนอยู่คนเดียวแค่นี้แหละก็อ่ะไปอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายดิอ่ะขวาไปก่อนไปมึง
เพราะงั้นพี่ลุมสิงว่า
ไป รีบเดินไปเร็วอุ้ยชักช้าลีลาไปฟ้าเดิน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  ไป
ไม่อยู่กับคุณซิงแคร์กับคุณมายาเหรอคะ
ตอนแรกผมอยู่ในแถวแต่เหมือนผมโดนเตะออกนอกแถว
ทำไมเป็นงั้นล่ะคะ
การดูขนาดตัวผมสิ
เนี่ยครับ
เปียกกลับคืนเลยค่ะ
ตัวเท่าเป๊ะเลย
อย่าไปยอมค่ะ
ต่อไปโอ้โหไอ้พวกจิ๋วไปจิ๋วพวกจิ๋วทั้งหลายเดินเดินเดินเอาหน้าเดินๆเอาจิ๋วทำไมจิ๋วคนนั้นไม่เดินจิ๋ว
รู้สึกเจ็บแปลก โอ้โห เออบอกไปไง
จิ๋วครับจิ๋ว
จิ๋วแบบใด จิ๋วแบบใด
เอ้าทำไมจิ๋วคนนี้ไม่เดินไปด้วยจิ๋วเดิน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 
นี่วิ่งไม่ทัน
มาครบยังวะ ครบยัง ครบ
ถ้าวันนี้ปกติฉัน
ครบแล้ว3 ตอนเลย
ไอจิ๋วด้วยเหรอ
ใช่ไหม
ตัดใจหมดเลย
โอ้ย
โอ้จะไม่ปรึกษา
โทษค่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ยบ้านพักเหรอ
เอ้ย
บ้านพักตากอากาศ
ย่าฮิบิกิ
ดูป่าสิมีป่าด้วย
ฮิบิกิเราไปด้วยกันไหมฮิบิกิ
ฉันไม่ขับฉันไม่รู้ฉันไม่ได้กิน
ได้เลย
เอาเมื่อเข้ามาแล้วเด้เราก็จะพบกับสิ่งที่เรียกว่า เป็ดกับกาบ
ฉัน
มันจะเป็นตัวอ้วนๆหนึ่งเหลืองตรงนั้น
ต้นกล้วยนะคะ
มันก็จะเป็นเป็ดกับกาบที่จะต้องเอาภารกิจมาส่งมัน ซึ่งภารกิจมันก็คือ พวกเองจะต้องไปหาทีวีทั้งหมด 11 อัน
อ๋ออาจจะมุมมองฉันเห็นเป็นแค่เงานะคะ
มาส่งไอ้นี่แล้วพวกเองก็จะได้ออกจากที่นี่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเองดูกล่องข้างๆเป็ดเนี่ย มันจะมี เทียนหนึ่งเล่มเอาไว้ส่องดู แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าที่ขุดผิงนั่นแหละ ก็ไปหยิบเอาหยิบของไปก็
เอ้ยคนเยอะมาก
ค่อยหาของกันเด้อค่อยหาของกันเด้อ
ข้าคือเป็ดกับกาบสุดอ้วน
ไม่
สามารถพา
อาจจะยัง
เจ้าออกไปจากได้
สู้เด้อ
เงื่อนไขเจ้าต้อง
ใครมันตั้งชื่อที่ขุดวะ
ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ให้ครบ11ราคาทางแกเฮ้ย
ช่างชื่อที่ขุดปล่อยกบวะเฮ้ย
ใคร
เฮ้ยที่ขุด
มาแล้ว
ชื่อนับดาวค่ะ อะไรคะเอ้ย ย้ำทำไมฮะเอ้ย เออแม่กูไอ้ลูก
คืออันนี้มันสว่างใช่ไหมอ่ะ
ใครมันคิดเกมล่ะฉันจะไปต่อยมัน
ใช่สว่าง
สว่างนะ
สว่างจริงๆใช่ไหมน่ะ
ใช่จ้าเลยอ่ะ
ใช่แต่คอนแทคเลนส์อยู่ใช่ไหม
แต่ว่าฉันเห็นพวกนายสว่างกว่าไฟอีกนะ
ฮะฉันว่าอาจจะไม่ใช่ฉันละ
ใครมันตั้งชื่อที่ขุดอะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ทุกคนสว่างเลย
ฉันกลัวคนอื่น
นี่คืออะไรอ่ะผจญภัยเหรอ
ไม่ต้องเข้าไปหรอกฉันได้ทีวีมาแล้ว
เดี๋ยวต้องตามหาทีวี
ทำไมเดินออกมาสิ่งแรกที่เจอคือเลือดนะคะ
ไม่ใช่เลือดหรอกมั้งอาจจะเป็นน้ำแดงอ่ะอาจจะหกไหมอ่ะ
น้ำแดงเหรอคะ
อาจจะเขาบอกว่าเราห้ามอยู่คนเดียวเนี่ย
น้ำแดง
เดี๋ยวอุ้ยมัน
มีหมาด้วยเหรอคะเนี่ยฉันเพิ่งรู้นะคะว่าที่นี่มีหมานะคะ
อาจจะงั้น เราควรไปไหนน่ะ
ไม่รู้นะคะ
อ๋อใช่บอกให้นะทีวีส่วนใหญ่มันอยู่ในบ้านเด้ทีวีนะ
อยู่ในบ้าน
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนล่ะคะ
ฉันไม่รู้อ่ะฉันเห็นทุกอย่างมันมืดแหละ
เห็นอะไรนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะนี่ไงบ้านเอ๊ะใช่
ต้นไม้หรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่ใช่บ้านเหรอเอ๊ะ
มันน่าจะคือต้นไม้นะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ก็ว่าฉันไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าถ้าเราอยู่เดินแล้วยังมีเสียงเดินอยู่อะแล้วมันไม่ใช่เสียงของเราอะ
อ่า
อันนี้บ้านแหละ อันฉันเข้าไปดูข้างใน ฉันว่าฉันไม่ควรอยู่คนเดียวหรอกเว้ย เอ๊ะมึงทำเลย
เอ้ยพวกนายอย่าลืมมองเพื่อนนะแบบมันจะมีตัวอะไรมองมองนายอยู่อะอย่าลืมมองมันกลับด้วยนะ
โอ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มอง
คนนั้นเป็นเพื่อนอะ
เหมือนเมื่อกี้ฉันจะตาฝาดอะ เอ๊ะ เว้ยอยู่ไหมน่ะ
เออสมองฉันไป แบบว่า
เออเออ
Wi-Fi แป๊บนึงนะ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวฉัน ลองไปหาในบ้านอะ ไม่มีแล้วมั้งเมื่อกี้มันน่าจะมีแค่นั้นมันน่าจะมีแค่นั้นมันไม่น่ามี ไม่น่ามีแล้ว ทีวีคืออะไรวะ ทำไมอยู่คนเดียวไม่ได้ติดเงาติดเงาติดเงาเฮ้ยโอ้ยติดทุกอย่างเลย
อย่าไปยืนตรงนั้นเลย
คงเป็นผีเหรอ
ฉันว่าการอยู่ตัวคนเดียวไม่ใช่ทางที่ดี
มันจะไม่อยู่แบบตามป่าตามในบ้าน
แล้ว เสียงมันดังไหมอ่ะ อะไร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 
ฉันได้ยินนะ
อะไร
ฉันโดนรอบเดียวเมื่อกี้ฉันไม่โดน ฉันบอกแล้ว
ตัวอะไร
จับมันต้มเลย
ตัวอะไร
ใครกลัวนะคะ เวลาเจออะไรเราต้องห้ามทักนะคะ
เออไหวไหมน่ะ
กิ่งไหมคะเอาใช้มันป้องกันเลยค่ะไม่รู้มันช่วยหรือเปล่า
โอ้ย
เราอยู่คนเดียวแหละฉันเตือนด้วยความหวังดี ถ้าอยู่คนเดียวจะตายแต่ มันจะ
โอเค
รีบไปจากตรงนี้ดีกว่านะ
ไอ้อะไร เอาไปด้วยแล้วกัน ไม่น่ามีอะไรละ พก
มันหน้ามืดอ่ะ
เพราะคุณอยู่คนเดียวไงคะมันแรง
ฉันก็อยู่คนเดียวฉันก็อยู่เป็นกลุ่มนะ
มาแล้วนะคะ ทำไมฉัน
เห็นทุกคนอยู่นี่โอ้
เธอใช่ตัวจริงไหมโอเคเธอคือตัวจริง
ไปเอาไฟสุดเลยน่ะ
ไปเอาไฟกันไหมไป เราหาทางกลับ
จำสแกร์น่ากลัวจังเลยค่ะ
เออ
จำสแกร์ทีฉันหายเลยนะคะ
อย่าใช้อารมณ์นะคะมันไม่ดี
ไม่แต่เขา
อย่าทิ้งฉันเอาไปด้วย ทำไมมันทุกสองมีเลย ใครทำอ่ะ เร็วเร็ว ไม่เอาเร็ว
ฉันไป
ขุดมาจากใคร
อุเมะไปไหนนะ
ไม่รู้ครับนั่นไงตรงนั้นอะใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าอย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็น
นะคะเหยียบตกมาแน่นอน
โอ้เต็มตาฉันเลยอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ตัวจริงตัวปลอม
ใช่
นี่ตัวปลอม
คุณได้ยินเสียงคนขำไหมน่ะ
ใช่
เราวนกลับมาทางเดิมหรือเปล่าคะ
เออ
รอด้วยนะ
ถ้าเราวนกลับมาทางเดิม
เห็นแล้วเห็นแล้วนะคะ
อย่าทำแบบนี้เลย
เราต้องไปไหน
ไม่เราค่อยๆเดินไง ให้เธอโยนทำไม
เอางี้
ไม่หาย ไม่หายอีกแล้ว
ฉันมีแผน เข้าห้องกันดีกว่า เข้าห้อง แล้วก็รอทีวี
บ้านหลังนี้ไปยัง
ฉันมาแล้วนะฉันเห็นมีคนอยู่ข้างบน
ตีฉันทำไมอ่ะ
ตึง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 ที่หลอนๆอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อันนั้นใครอ่ะ
ไหนเธออย่าทักสิเขาเรียกว่าเราห้ามทักนะ
ฉันไม่ใช่คนไทย
อย่าทักอย่าทัก ทีเวียไว้ไหน
แล้วอย่าทักเข้าใจไหม
ไม่รู้
พี่ว่ามันเยอะไปละ .png เนี่ย
ไม่ได้เข้าสักหลังเลยตอนนี้
แมงสาบ .png เนี่ยมันน่าจะเยอะเกินไปละโอเค
ใช่11อันอ่ะ
เจอทีมกี่เครื่องอะ
11อัน
ฉันยังไม่เคยเจอเลยฉันยังเดินไม่เห็นบ้านด้วยซ้ำเนี่ย
ไปเราไปบ้านกัน
โอ้ย
ไปด้วยกัน
มามามา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ฉันรู้สึกแปลกๆกับทางนี้อ่ะ
เขาไม่ใช่บ้านหลังเดิมใช่ไหม
เหมือนขึ้นแล้วสิไปอีกหลัง ตอนนี้ขึ้นแล้ว
ด้วยนะ
อะไร กูไม่เอาแล้ว
ของที
คนใช่ไหม ฉันไม่ไหวแล้วไม่ไง
มันตอนหน้า
เมื่อกี้นายจะกรี๊ดทำไมเนี่ยอีวี่
แต่ฉันมีความสุขอยู่นะฮะได้เห็นคนกรี๊ดแต่
ฉันไม่ได้กรี๊ดนะฉันมา
เมื่อกี้ใครกรี๊ดเหรอ
ใช่แค่
อีวี่นะอีวี่นะ
ใครกรี๊ดนะ
อีวี่นะ
กรี๊ดก็ได้นะ
อีวี่กรี๊ดใช่
ใช่
แล้วนาทีไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่อยากอยู่คนเดียว
คุณหมอไม่กลัว
อ่ะฉันเริ่มไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว
ก็ดูน่ากลัวดีนะคะ
ไปแถวนู้นแถวนู้นน่ะ
ทำไมเหรอเจอเหรอ
ฉันอยู่ด้วยนะฉันขออยู่ด้วยนะฉัน
ไม่
อะไร
ทุกคนจะกลัวเราไหมเพื่อนออกจะน่ารัก
คุณจะกลัวทำไมอ่ะ
ไม่คนคือใครอ่ะ
ต้องไปไหน
มาสิโอ้โห
มันใครทำซอสมะเขือเทศของเธอเนี่ย
ฉันว่าไม่ใช่ซอสมะเขือเทศอ่ะฉันว่าไม่ใช่อ่ะดูยังไงก็
โอ้โห ไม่เป็นไรนะฉันเป็นผู้ชายนะ
เขาต้องหาบ้านแต่บ้านอยู่ไหน
เปล่า
ไม่เอา
ทางนี้ทางนี้
หลบไปได้ไหมอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาการอยู่คนเดียว ไม่ใช่ทางที่ดี
อะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย
โอ้โหก็ไม่รู้
เฮ้ย โอ้ยติดกันเลยว่ะ
ใครก็ได้ฝากดูแลดิทีฉันรำคาญละ เอาดูแลมาสิเอาโคมไฟมา
ไปละเดินกันเถอะ
ไปไปต่อ
ช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากอยู่กับไอ้นี่แล้วอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ทางซ้ำใช่ไหมน่ะ
คนนำเลยฉัน
มีบ้าน
เสียสละ
รักแล้วนะคะจะไม่กิน
บ้าน
ฮะ
เอาไฟมา
ไม่ให้ค่ะ
ไม่กลัวหรอกเออแล้วเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวเราก็ชินเดี๋ยวเราก็ชิน
รักนะ
เดี๋ยวเราก็ชินเดี๋ยวเราก็ชินเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็ชิน
ทิ้งกันสิคะ
เดี๋ยว
แล้วอยู่ไหนอีกวะเนี่ย
ไฟมา
เอ้ยทางขึ้น
ไหนวะ
ขึ้นอยู่ไหนวะ ผีเต็มเลย
แล้ว
หาไม่เจอ
เรามาต่อตัวต่อกันเถอะ
เอ้ย
ไม่เอาอีกเหรอ
คุณพร้อมหรือยังคุณพร้อมอุ้มคนขึ้นไปหรือยัง
ถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่น่าถึงอีกคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งเราคนเราเยอะ
ฉันต้องรอฉันเจอ
ไหนอะคะขึ้น
ขึ้นอยู่นู่น นี่
ไงขึ้น
โอ้ยตรงนี้เอง
เนี่ยอ๋อ
อะไรเหรอ ฉันเห็นแมงมุมอ่ะฉันจะไม่ชอบ
เริ่มไม่กลัวแล้วฉันเริ่มรำคาญแทนเนี่ย เริ่มรำคาญละ
ค่อยๆไปนะ
ฉันเริ่มรำคาญเลยตอนนี้
โอ้ย
เหมือนบ้านนี้จะไปแล้วหรือเปล่า
เยอะไปแล้วอ่ะที่นี่มันเฮี้ยนหรอ
เพราะว่าเรากลับมาที่เดิม
โอ้โหไม่ดัดเพี้ยน โอ้ย ฉันรู้แล้ว ใช่ไหม ว่าแล้ว ไหนกันอ่ะ
เออ โอเคหรือเปล่า
อ่ะอ๋อ ไม่มีอะไรนะ
ไม่ได้กรี๊ดเหรอ
โอ้ย ฉันเปล่าแหละ
ฉันได้ยินเสียงเหมือนลูกหมาเลยเนี่ย
น่าจะหมูป่าเนี่ย ใช่ฉันแค่เดินหาคนอ่ะ ไม่เอาแล้ว